บ่อันน่ะเจ้าเอามาขาย หรือว่าหรือว่าซื้อมากิน
ซื้อมากิน
อืมข่อยอยากได้อันนี้ขายข่อยซะ <laughs> บ่ใส่ไม่ค่าก่อน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดผู้สู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศมาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะบ่าวยาวก็มาอยู่ที่ตลาดหลงเนาะพี่น้องเนาะก็เดินทางมากับบ่าวเตียงทองเพิ่นพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าในการเดินทางนี่ก็เข้าไปเบิ่งในอยู่ในกินเนาะพี่น้องเนาะเห็ดหอนหรือว่าของอ่ากับข้าวกับน้ำอ่ามาเรือนมาซาน <laughs> เนี่ยเนาะก็ว่าสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าทางบ่าวเตียงเพิ่นสิซื้อหยังเมือกินแลงแลงง่ายมื้อนี้เนาะอ่ะโอเคพี่น้องจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมพี่น้องอยู่ตลาดหลงเนาะว่ามีหยังแหน่ที่เพิ่นมาขายเนาะพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปกันเลย <laughs> เอ้าสบายดีเอ้ยอ๋อเห็ดหอนออกเนาะบัดนี้
เอาบ่เฮ็ด
อายกล้องบ่น่ะโอ้
เอานอนใส่กล้อง
โอ้หน่อไม้เราคือเลี้ยงงามแท้หน่อไม้หยังนี่
หน่อไม้ลาย
หน่อไม้ไร่บ่นี่โอ้ขายจาน <laughs> ขายจานได้ไดน่ะ
จานละห้าพัน
จานละห้าพันบ่นี่โอ้
นั่นแหละ
ขอให้คักและหือทอง
ยังบ่อยู่
โอ้ขายขายดีจนนอนเนาะเรา
จักบ่สินางเงานอน
<laughs> ขายดีจนนอนเราโอ้คักคักอันเฮ็ดได้ซะ
เฮ็ดบ่อันนั้นอันละสิบห้าพันเฮ็ดเผิง
อันนี้เฮ็ดเผิ่งบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อเฮ็ดเผิ่ง
เอาบ่
<laughs> อันนี้เฮ็ดปวกหยังนี่แม่
เฮ็ดปวกพาน
เฮ็ดปวกพานบ่นี่
อืม
เอาคือว่าเฮ็ดปวกพาน
มันเหลือง
อ๋อมันเหลือง
อืม
โอ้ขายได้ได้เฮ็ดนะ
อันละสิบห้าเฮ็ดเผิงอ่ะลูกเอาบ่
เฮ็ดเผิ่งอันละสิบห้าอ๋อ
แม่น
ขายให้ลูกหาดีๆเด้อ
ขายได้จักพันแล้วมื้อนี้
เจ้าว่าลูกเฮ็ดหยัง
ในความในเงินสามพัน
เอ้า ขาย เอ้าสวัสดีบ่เตียง
พี่น้องเอ้ยสวัสดีเนาะพี่น้องเอ้ย
เลย
ซื้อซอยใน
ฮะอ้าว
ซื้อเฮ็ด
เห็นหน้าก็ให้ชื่อช่อยแล้วไม่ใช่ก็ได้
อ้าวเฮ็ดได้สนะเคยซื้อซอย้
โอ ยพี่น้องเอ้ย
พอจมหาเจ้าคือบ่มาจะเถื่อข่อยจมนะคนผู้นี้เฮาบ่มาบ่ามาซื้อ
ขาดเท่าไหร่นี่
โอ
เฮ็ดดีๆ
้
อันละสิบห้าพัน
สิบห้าพัน
แม่อันละสิบพันก็ได้ลูก
สิบห้า อันสิบพันก็ได้บาทนี่
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพา
จังหน่อยก็สิลดหาแล้ว
เฮ็ดเพิงนี่อันละสิบ
อย่าพายืนยืนเฮิงๆก่อน
ยืนลงก่อนจ้ะ
ยืนก่อนแล้วเพิ่นลดให้เรื่อยๆได้ฮะ
อ่ะบ่เตียงอ่ะใส่ไม้นะ
โอ้โดยอันอันอันนี้ได้จากกองเท่าไหร่นี่
ว่าทำไมเจ้าให้
อันกล้องละเศร้าหา
อืมอันนี้เศร้าห้าพี่น้องนี่เนาะ
อืม
อ่าอันนี้
อันนี้ละสิบพัน
สิบพันอืม
เฮ็ดเผิ่ง
ไปเลาะเบิ่งกันเด้อ
เดี๋ยวสิกลับมาใหม่ได้บ่
อืมเดี๋ยวสิออกมาซื้อซอยอืมพี่น้องเอ้ยโดย จะพาพี่พาน้อง รอเบิ่งตลาดดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็หลายอันหลายอย่างอีกคือเก่าเนาะ
อืม
โอ้ห้างต่อก็มีบัดนี้
อืมสี่สิบ้บ่ได้แพงปานใดพี่น้องเอ้ย
โอ สี่สิบบ่ได้แพงปานใดพี่น้องเอ้ยแต่สี่สิบ
อ๋อฮะ โอ้ยเว้าแต่ย่านมันตอดแท้
ต่อ ต่อ ต่อแล้วสิลดอยู่บ่บัดนี้
<laughs>
ลด
ต่อแล้วเบิ่งดูเท่าไหร่นี่น่ะ
เออเพราะว่าแสนหา
อื
ป๊า
มห้าสิบได้บ่
ควาย
เอา
เอาต่อติ
ต่อเนาะ
ซอยแน่นี่บกโกนี่
<laughs> โอ้
มัก
แล้วบางมิตรห้าง
ย
กอ
ใหญ่ๆปกติเขาขายสองแสนไปเลย
อื
มันยังตีงอยู่พี่น้องอยู่บ่เอา
ม
ตี
ดอก
เนาะไปเอามาแต่ไสอันนี้นะ
กันแหละ ไปหาซื้อเอา
มาแต่หังมันไม่ตู้บ่เว้าแน่
มาแต่หางมา
เออมาแต่ห้าง
ซื้อต่อมาอีกบ่
เออ
ไปซื้อต่อเขาอีก
โอ
มันทันได้ตายนี่
้
บ่แล้วบ่ได้
เพิ่นเอานี่แหละเนาะคือยัง
อืม
คือยังดิ้นดองๆแดงๆอยู่
หือ
ปกติเขาว่าสองแสน
จูดเอาหั่นแหละ
คือยังดิ้นอยู่เนาะ
แม่นบ่อื
จูดนี่แหละ
ย้านเพิ่นใส่หมวกกันน็อกเอาคือในคลิปนั่นจ้ะ
ม โดยโดยโดย
มีคุมื้อนี้เพิ่นมีเครื่องอุปกรณ์เนาะ
อืม
ซื้อซอยแน่มาแต่เก่ายังซื้อซอย
เป็นห้างเลย อยากซื้ออยู่ไม่ตู้แต่ว่า
ได้งามๆนี่
เลาะเบิ่งก่อน
ฮะ
อาแสนสี่อ่ะ
อื
ได้นี่รุดเลยได้นี่ต่อกันไหนกว่า
ม ต่อ ต่อรองติอ่าแสนสี่
แสนสี่นี่ลดให้แล้วนี่ หัน
อันนี้ด้วยสะอันนี้
คือการเลือกเอาโลด
คือกันเบิดเลย
เลือกเอาโลด
อ๋อ
โอ้ส่ำกันเบิดเลยบ่นี่น่ะ
จำกัน โดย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 เอากลับออกมาก่อนเด้อตู้เด้อเดี๋ยวสิซื้อซอย โดยเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
ป๊า
อ่าพี่น้องเอ้ย
ดตะกระดงกระต่ายเนาะเห็ดก็มี
อืม
อ่ะพริกมาพริกต่ออีกแล้วบัดนี้
อืม
ซื้อซะในกว่าโตก็จะย่างกายหลายบ่มีน้ำหมากบ่หมดหา
อื ม
บ่มีน้ำหมากเลยบ่
ฮะ มักอยู่แต่บ่มีเงิน
อันนั้น
หมองหมองสรุปได้เลย
เออ ฮะ โอ้กะฮอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อตะ กระหอกก็มีเนาะ
นี่โตเท่าไรนะนี่นะ
เจ้าขายเจ้าสี่สิบ
โอ้เบิ่งก่อนโอ้
โอ้
นี่โตคักๆอืมตัวนี้คือน้อยแท้ตัวนี้
กระหอกเนาะ
บ่ได้น้อยมันเปียกซื่อ
มันเปียก
โอ้ยแม่นบ่
แหมงาม
อืมคิดตัวเขาได้เจ้าเด้อ
บ่ตัวก็ขายเจ้า
อื
โอ้
ซื้อมา
ม
เห็นเอาถุงมาเลย
กระหอกโอ้เสียวเด้อ
อืม
เดี๋ยว
บ่เอาจักโตจักไก่จักสองก็พอละบ้าง
กลับมาอีกก็ กลับออกมาก่อนเป็นหยัง
สองโตนี่ก็ได้ นี่นี่นี่สองโตนี่ อ่าโดย
อันนี้โตยังไงนี่ไอ้
เอาซะไปเนี่ย
ตัวตัวละ ฮะ
เอาแสนสิบไป
อันนี้มันโตยังนี่ไอ้
พักที่เดียวนะก็เจ้ากินบ่กินอันนั้น
ตูนตูน
ตูนโอ้
โอ้นี่บ่ตูนนะ
อืม
อ๋อ
โดย
อ่าคือเห็นตัวเป็นๆ
อืมอันนี้ว่าเพิ่นว่าว่าอันขี้ไร่ขี้ตูนนะ
ตูนตูน ขี้ได้เลยเลยเนาะ คือหนูนี่
อื
มันหนูใหญ่บ่
ม คือตูนนี่บ่จริง
โอ้นี่
ตูเท่าไรนี่ไอ้
ขายเอ่อสองแสนห้าเขาเจ้าซื้อเนี่ย
โอ
เพิ่นซื้อ้แล้วบ่
เพิ่นซื้อแล้วเนาะ
โอ้คักแท้นี่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
จักมื้อใดแหละ
หาซะ
โดย
<laughs>
อืมอืม โดย
อืมครกก็มี
อืมมีหยังซะนี่ไก่
มีหยังพานบ่แม่น
ไก่ไก่ไก่
กระรอกเอ้ยบ่แม่น
ไก่
ไก่
แม่น
บ่แม่นอีเห็นบ่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น ไก่
ไก่
อืม จักโตเท่าใดเนาะบ่ใกล้บ่ไกลพี่น้องใกล้เนาะ
บ่ไก่ ไก่
สี่แสนกีบอืม
อ๋อคือว่าไก่
บ่ใกล้บ่ไกลอันนี้ก็อ๋อมันหยังซะหนูวายบ่นี่
หนูบาย
ป๊า บ่
ของป่าพี่น้องเอ้ย
อือฮึ มีแต่หนูพี่น้องเนาะ
สนู
อา
ไปซะไปเลาะเบิ่งก่อนบ่เตียงเอ้ย
ไป อะไป
<laughs> มีแต่คนให้ซอยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอืม
มีแต่คนฮักคนแพง
นกค่า อา โอ้เอา
เออ แข้งๆก็มีเนาะ
อื
โอ้
ม
นี่ อันละอย่างเท่าไหร่นี่นะ
ขายในใดอันนี้เนาะ
ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันบ่นี่นะ โอ
พี่น้องเอ้ย
้ หนักอยู่เดะเนาะ
หือ แก่เนาะ
เออ
แก่หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย ทางบ่ยาวก็สิเอาแมงแคงนี่แหละไปป่นบ่เตียงเอ้ยมันจั่งได้กินหลาย
อิหยังแม่ตู้ อ้าวอันนี้ก็ อา
พันหมด
โอ้
<laughs> แม่นหยังข่าบ่
ซื้อหัวขนาดซื้อหัวข่าช่อย
โอ้
ตัดออกให้เราได้บ่นี่ อา
เอาเบิดเนาะ
โดย อื
<laughs>
มมันหวานโพด โดย
บ่ได้เงินได้ทองมันอาจจะโอ้ย
โอ้ยบ่บ่เอาก็ได้บ่
ใส่ถุงก่อนเด้อ
<laughs> บ่บ่ค่อยมีคนกินหั้นนะปลาส้มปลา
<laughs> บ่มีเพิ่นอ่าเพิ่นบ่มีคนกินเนาะ ข่า
หัวข่า
หัวคาบ้าน
อ่า
ข่าบ้านบ่ อื
ตัดแล้วบ่หะแม่
ม
ตัดแล้ว
โอ้คือยังยาวคือเก่าอยู่
เฮ้ยตัดออกมันก็เบิดแล้วว่าลูก
อืมตัดออกไปก็เบิดเลยเนาะ
มันก็เบิดแล้วต้องสิกินหยังมัน
อืม กินแนวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอา
แม่นความเลาหั้นแหละตัดออกไปแล้วก็เบิดแล้ว
เบิดเลยเด้ตัดออกเลย โอ้ยถุงยาง
ถุงก็ขาดโอ้ยแม่
<laughs> นี่ผักแบนพี่น้องเอ้ยอันนี้ผักหยังอันนี้บ่เตียง
อืม
สิบพันกีบ ว่าไม่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
งามดีได้ลูกพี่น้องพี่น้องดี ห้าน ห้านฮักรา
จักเอาบ่เอาเนาะ
อืม
เออ
โอ้ผักหยังอันนี้น่ะ
ไผ่โห
ผักอีโฮ อ๋อ
โหกินกับแป้งหน่อไม้
อ๋อ
ขอบมุกขอบ
โดย
โดย อะเอาแม่
เอ้า
โดย
<laughs>
อืม
เออมีเค้งห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย
ซอยนี้
อืม เอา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 จานหนึ่งเมื่อป่นกินก่อน
แม่น
จึงได้กินหลายใส่น้ำหลายๆเนาะ สมกับราคาแล้วเนาะ
มามามาสิแถมให้
โอ้ มีแถมผมเลยนี่
หาใจดี
โดย
ใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ อ๋อเนาะเฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดตาบบ่นี่
แม่น
โอ้จานเท่าไหร่นี่นะ
อันนี้หาซี
โอ้บ่ได้กินดอกซะเนาะ
โดย อืมเห็ดปวก
เฮ็ดปวก
อ่า
ข่อยบ่ไหวข่อยยอมแล้ว
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
โอ
บ่ได้กินดอ้ก
แม่อันนี้ก็ซอยแม่ สิแถมให้นี่
มัน มันมีมันมีอยากมีตัวเกตัวนั้นนำเนาะ อืม
มันใช่สิเบิดหน้าแล้วเนาะ
ยามนี่มันก็จะจะแก่นี่ได้ยาม
อืม อ้าวเว้าแต่กระบาบกระเบาะเนาะพี่น้องเอ้ย
กระบาบกระบอกเขาแล้วพวกนี้มานั่งเบิดมือพักกัน
เป็นหยังอะนะ ฮะ
เด็ดตัวนี้บ่แก่
ซื้อต่อมาบ่นี่
แม่นแม่ก็ซื้อมา
อืม
ซื้อเสียที่ได้จ้ะ
เติมให้เฮาหน่อยเด้อ
เออเอาตัวใด
โดยเอานั่นแหละเอาสองสะ โดย
เออ
เออเติมอีกเออคือคือคือ พี่น้องเอ้ย
ลืมผู้คนนี่แหล
อื้ม
ว
ซื้อมาให้เฒ่าแม่เพิ่นมักกินเนาะ
อืมทำไมรักกับมักเนาะ
อืมแมงแคง
มายาวมายาวกับมักคือกันพี่น้องเอ้ยแมงแคง
โดย
ใจเด้อ
ขอบใจหลายๆมักได้ไหมนี่เด้อซะ
ซอยหยังอะน่ะ
เออเอาเอาตัวนี้
เอาตัวมันถือบ่
มันถือกันแล้วมันจึง บ่มีเงิน
แพงเนาะขายเนี่ยละห้าพัน
เออ
เออ
โดย อ่า
พอแล้ว
เมื่อกี้นี้เมื่อเมื่อกี้นี้เว้าห้าพันเจ้าแฮงเว้าไปเรื่อยๆ
เอาสิบพันแล้วนะ
อืม ถั่วขั่วไปใส่สมผักมายังอันนี้ฮะ มักถั่วเจ้ามาขายบ่
เอายังอยากขายอยู่
อ่า อ่า
เจ้าของบ่ได้กินกระช่างบ่สิ
บ่อันน่ะเจ้าเอามาขายหรือว่าหรือว่าซื้อมากิน
อื
อืมข้อยอยากได้อันนี้ขายข้อยซะ
ม
<laughs> บ่ใส่ไปค่าก่อน
ยังอะนะแม่
อ่า อันเอามาเอามากล้วยก็ได้มามา
โอ้ในถั่วดิน
หรือว่าเอาถั่วต้ม
เท่าไรนี่นะ ห้าพันกีบโอ้อ่าจักสองอันก็ได้นะ
โดยแม่โดยโดย
เอ้าโดยโดย
เจ้า
ถั่วต้ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็ได้
นี่ก็น้ำไหม้อีกเนาะ
หลายขนาดเนาะ
ยอดคาเด้พ่อเลย
เน้นเด้น้ำมือนะ
พอแล้ว
ชื่อชมปโรชาซอย
สับปะรดอีกแล้ว ผมมีคนมากิน
เพิ่นบ่กิน
เอานางเข้มชะเนาะลูกเนาะ
โดย <laughs> ไปเรื่อยๆ
ผมมีอย่างหนึ่งก็ให้เอาอย่างหนึ่งนะมั้
โอ ยพี่น้องเอ้ย
ยังมาแล้วจักเสียวเพียงเล็ก
อืม ชาติจากมื้อแล้วอันนี้ฮะมันเท่าไหร่อันนี้น่ะ
หาพันกี
ห้าพันหน่อไม้หยังแม่นี่
หน่อไม้ลาย้
เอ ยปอกให้เรียบร้อยกระบะกระเบาะเรา
ยัน
โอ้ยเห็นบ่
เนาะ
จังหวัดอันเว้าคืออันในอันอันนานแท้เนาะ
ฮะ
เสียงเสียงโหลดฮอดบ่เปลี่ยน
บ่อ่
เอา
อ่า คือกันกับปันไปซอยเรือนแม่ใหญ่อันพระเจ้าฉุกลงถังหั่นเด้
า สุกลงทางใช้เนาะบัด
อันไหนเนาะบาดนี้คนละคนบ่จักบาดนี้เนาะ
บ่
มาลูกเอาเบิดเนาะลูกเนาะ
แม่ใหญ่อันหวานไปอัน ใส่น้ำน้ำพระเจ้าหั่นเด้พระเจ้าฉุกลงถังสิมัวตายหั่นเด้
น้ำมาซอยแม่ในเนาะน้ำเนาะ
ข่อยได้ยินอยู่ข่อยเบิ่งน้ำลูกข่อยใน
อ่า
นี่ลูกแม่จากเมื่อย่าง
โทรศัพท์
อยาก
เมื่อ
โอ้มันจะให้เอาเบิดอันนี้มันก็สิไหวบ
เออ่
เอามาต้มกินแซ่บไม่ได้
อืม
เจ็บแซ่บแล้วเจ็บกระเพาะนะ
มันบ่เจ็บดอกลูกหล่ะเอาละวะลูกเอาบ่ลูก
เออเอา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 
เอ้ยขอบใจเด้อลูกเด้อ
เอา เอาแต่สองอันก็ได้ตัวแม่
เออเออเออ
เนาะเออเพราะว่า
เออ
หยังแม่น่ะหยังน่ะ
ทั้งแน่
เอา
ทั้งแน่เราใหายเอาใหายเบิดแล้วอ่ะแม่จากย่างเมื่อฮะ
เบิ่งเจ้าเบิ่งมาเลย เห็นบ่
โอ้โอ้ยเมื่อก่อนจะบ่เอาดอก
เอากระจายเด้อแม่โถแม่ที่หายได้บอก
เออบ่มีแต่ บ่เอาอันนั้นก็ยังกินบ่เบิด
มีแต่ยักเยียดดิ
เออ
เนาะเอาเด้อถุง
โอ้
แม่นบ่สัมภาษณ์
ครับ
ผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวสีแม่นบ่เบิ่งเจ้าบ่เจ้าเบิ่งมาเลย
เหนื่อยเด้บาดนี้
โดยอาจจะห้องอัน
ไม่ใช่แม่บาทนี่แม่บ่เห็นเลย
โอ้
ซอยได้หมูได้เซล เดี๋ยวยังซอยแม่บาทนี่
เออ อาจจะนางอีกเอามัดเท่าไรจะนางนั่น
บ่ เอาอย่านางต้องเอาเนาะอย่านาง
อืมฮะ บ่บ่แล้วเอาสองอัน
เอาบ่
ฮะ
แต่ในรถในเฮือเขาเจ้าขายตามสายทางเจ้ายังเมาให้เบิดได้เขาเบิ่งเจ้าอยู่ได้
โอ้ตลาดเนาะ
อันนั้นมันหิมทางได้แม่
อันนี้ตลาดไหม
อันนี้เป็นตลาดเลยเมาไว้ตลาดนี่ป้าขายหน้าสาวทงยังบ่พอ
น้าน้ามูน้ามังกับบ่พอได้เนาะ
เออโอเค
บ่ขายหน้าดอกลูกหลานว่าแม่หัวหลาย
บ่ฮะ อ้าวพี่น้องเอ้ย
เอาเบิดรถละ
คือเป็นนั่นนี่
อ่าน้ำไข่ก็ได้
เป็นไงเอาให้เออ
อืมโอเคโอเค
นี่บ่
อ่านี่
มันมีสี่ห่อเลยนี่
อ่า
มันไม่ใช่หน่อไม้เจ้าฮะ
อืม
โดย
ซอยได้
พอเด้อเด้อเบิดเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
เบิดอ่ะ
ฮะ
ตัวยังอีก
เบิดเท่านี้ได้แม่เงินเบิดเด้อเด้อนี่
ยังหลายไปไหนนะยังหลายไปไหนเอาซอยสิบพันค่ะบ่ซอยหลาย
บ่ โอ
ขนาด้แม่แม่
อ้าวมันยังเหลือ สามพันห้า นี่นะ
แม่ก็จะอายเหรอวะไผก็ชื่อเบิด
มัดเท่าไรคือตังนะ
หนังสิบพันนี่อ่ะ
นะอ่ามัดหนึ่งอ่ามัดหนึ่ง
แม่น
ใช่กัน
ไม่ไผก็ได้เซลแม่
ไม่ยังอีก
หืม
บ่แม่เอาให้
โอ
เอาให้
้
โอ้ยใจดีแฮงโดยขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
เออขอบใจคือกัน
โดยโดย
พอเห็นเจ้าแกง
พี่น้องเอ้ย
อ่าอ่า
มีแต่เครื่องป่าของดง
โดยโดยขอบใจขอบใจแม่
อ่า
ไป
พี่น้องเอ้ยได้ได้เลย
โดย ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ใครแล้วบัดนี้ได้สิบพันแน่เนาะ
เออใครแล้ว เออ
ว่า
นี่บ่
หัวใจ
ขายเล็กมาอ้ายที่ชื่อให้ชื่อเล็กแล้วก็ให้อันให้ผู้ชื่อ
ยักยักเบิ่งกามิแต่ญาติของลูก
โอ
เล็กได้
ให้กูเบิ่งแน่ชู
แล้วเว้าหั่น
้
เขาว่าชูเบิ่งหลายหลายๆเขาว่าอยากได้เจ้าก็ชื่อเอาเขาว่าหุ้ยกูเงินยังหมดจะจุบ
เดี๋ยวน้อยไปหาเก็บเล็ก
โดย
โทรศัพท์ว่ะ
บ่ได้ชื่อมาแวะซื้อแมงแคงให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเออแต่มันมันบ่ได้แต่แมงแคงบัดนี้จักได้หยัง
เอ อ
ฮะ อ่ะหิวซอยบ่เอ้าบ่เกรงใจหิวเองก็ได้ดอก
เอาสิหิ้วซอย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโดยเอาเอาไว้รอบหน้ารอบในกันเด้อเนาะขอบใจหลายๆโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ไหว
อ๋อ เนาะหลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยย้านโอ้บ่ไหวแล้วบัดนี้ แบบ
เพราะว่า
<chuckles>
<laughs> เพิ่นเพิ่นเคยให้ซื้อแต่ว่าก็บ่ได้มีแนวแพงดอกพี่น้องเอ้ยนก
โดยมีแต่อันอ่า
หัวข่านี่ก็มัดละสามมัดสิบพันกีบหรือว่าสามมัดก็สิบกว่าบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็พวกหน่อไม้นี่ก็เบิดนี่ก็สิบห้าพัน
อืม สิบห้าพัน
สิบห้าพันก็อ่าบ่ฮอดสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยเบิดในนี่ก็ประมาณร้อยบาทนี่แหละเนาะแต่ว่ามันมันมันก็บ่แพงปานใดดอกซื้อซอยเพิ่น
โดย ตลาดเนาะบ่เตียงคือเว้าหั้นแหละ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นหามาเองอะนะ
อืม
หามาเองก็ตอนนี้เวลาค่ำแล้วเพิ่นก็อยากพาเมือบ้านเมือเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็เลยแบบราคาถูก
แบบเลเลเลอย่างเดียวเลยเนาะ
อ๋อเลลงเนาะ จากแบบว่าอัน
อืม
อันละสิบก็ลดลงมาจากห้าเนาะหรือว่าสาม
แม่นแม่นเหลือห้า
อ่า
สมมุติว่าเคยขายสิบพันก็เอ่อมาขายอันน่ะสามกอง
สิบห้า
สิบ
สิบห้าจั่งซี้บ่เนาะอืมลดราคาลงเลนะพี่น้องเอ้ย
สิบห้าเออหรือว่าสามกองซาว แม่นแม่นแม่นไปเราก็ขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็บ่ไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ไปต่อบ่เตียงเพิ่นก็แล้วได้อยู่ได้กินมื้อนี้เห็นแล้วเนาะ
อ่า โดยโดยไป
<chuckles> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามาซื้อแนวอยู่แนวกินแลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยแลงง่ายเนาะบ่เตียงเพิ่นก็ <chuckles> จนย้านเลยพี่น้องเอ้ยแม่ค้าบ้านอ่าบ้านเราแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็คือ เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยนี่อ่าบ่ยาวคิดว่าถ้าเห็นนี่เพิ่นคือสิแบบอยากให้อันอ่าอยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงในแต่อยู่บ้านเราบ่แม่นเด้อพี่น้องมันมีแต่อยากให้ซื้อช่วยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ถ้ามีหยังผิดพลาดไปเว้าหยังบ่ม่วนหูพ่อแม่พี่น้องบ่ยาวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับในมื้อนี้อ่าบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคู่สู่ซุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะขอบคุญขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้บ่ยาวโดยตลอดมาขอขอบคุญขอบคุณขอให้พรและชัยให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายและสบายใจตลอดชีวิตเนาะอ่าสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วแต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้บ่ยาวแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็สิได้ขอตัวปิดคลิปจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะเอาไว้พบไปพ้อกับบ่ยาวโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี